สบายดีอ่าเป็นยังไงสบายดีกันทุกคนเนาะ,ะสาระ,ะโดยอาจารย์บวกคำกลับมาเฮ็ดคลิปหนูอัดคลิปต่อเนาะ,ะเพื่อจะเอาสาระ,ะนาหูเกี่ยวกับมาพิชาลนกอมตัวนะก็คือบทเรียนดีๆมาฝากน้องๆน,นะก็คือก็คือท่าน ผู้ชมทั่งมัดนะบางทีมีความไฟในการเรียนหูซึ่งบทเรียนของอาจารย์บุคคำกับบอบบ๊อยหนาะบ๊อยาก,นะากขอเพียงกดได้เรียนไปแต่ละมือพวกเขาก็จะมีความหูเข้ามาใช้ตัวเองเนาะผู้ใดได้เบิ้งกับผู้นั้นได้เห็นผู้ใดได้ชมผู้นั้นก็ได้ฮับหูเข้ามูลข้าวสารจากอาจารย์บุคคเนาะอย่าลืมมาแนะนำโมคูแนะผู้ใดนั่งผู้น,นดัดกดติดตามอาจารย์บุคคำ าขอให้กดติดตามหรือว่ากดไลค์ก่อนเนาะกดอ่าซับสไคร์หรือว่ากดต like นะิดตามนั่นะนะแหละเนาะแล้วก็กดถือใจอ่ากดติดตามกดกระดิ่งเต็งเต็งเนาะ,ะเพื่อจะได้ครับข้อมูลข่าวสารอ่นะทาทำจากอาจารย์โพสลงไปปุ๊บพวกน้องก็สามารถได้ครับข้อมูลข่าวสารนะใหม่ๆเนาะ เมื่อนี้กติกาในการเฮียนก็คือเก่าของน้องเนาะแต่ละ้ออาจารย์จะตั้งเวลาไว้ว่า10นาทีประมาณ10นาทีเนาะพวกเฮาจะมาเดาคําตอบนากัน,นง่ายๆนากันเฮียนบรรยากาศนากันเนาะวันนี้มีเสียงเพลงค่อยๆเข้ามาเนาะก็จะให้พวกน้องคันได้ผ่อนคลายเบิ่งคิดไปนําฟังเพลงไปน,หนาหน่อยนึงเนาะบ่เป็นอย่างอ่าฉะนั้นพวกเราไปสูบทเรียนเราเลย ข้อที่7 1โลหะใดลุนมนที่สักนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดพวกน้องเนาะอันที่เนื่องกับเปนขอ้อกอทองแดงขอ้อคอทองคำข้อคอเป็นเงินอันนี้พวกน้องคิดว่ามันข้อใดคือเป็นโลหะที่สร้างนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดนะ มาเฉลยน้ากันนะวงนึงเนาะข้อได้แท้อ่าข้อกอให้ชื่อว่าโลหะที่สักนะไฟฟ้าได้ดีที่สุดคือทองแดงเนาะซึ่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดสายไฟฟ้าบอาพวกเขาจะเห็นว่าดลดแล้วแต่เป็นทองแดงส่วนใหญ่เนาะเงินกันหน่อยเหมือนว่าคำนี่นกับเพิ่นบอเอาแล้วพอเป็นราคาแพงเอาไปต่อข้อที่เจ็ดสิบสอง่าข้อที่เจ็ดสิบสองนี่แม่นอ่ะ เมื่อคนในครอบครัวติดสิ่งเสพติดจะส่งผลสะท้อนต่อครอบครัวแนวใดเมื่อคนในครอบครัวของเราติดสิ่งเสพติดก็คือติดยาบ้าบติดยางกรยาเนาะถืงกว่าสิ่งเสพติดจะให้ผลมีผลสะท้อนต่อครอบครัวแนวใดเขาก็เสียเงินเขาขอหลักทรัพย์สมบัติในครอบครัว ครอบครัว,วแตกแยกหายดาพิษเถียงกันขอคอทึกทั้งกอและคอแปลว่าทึกทั้งสองข้อค้างเทิงเนาะพวกน้องลองพี่จารณาบ่ง่าคำเบ้าของเพิ่นอยู่นี่เนาะตามทีนพวกเขาได้เฮียนมา อามาเฉลยรับกันในข้อนี้แม่งข้อใดแท้หากข้อข้อพวกน้องทึกทั้งสองข้อครั้งเดิมเนาะอันนี้แม่งผลหายของสิ่งเสพติดเนาะถ้าผู้ใดครอบครัวได้มีคนติด hmm. สิ่งเสพติดเข้ามาแล้วเนาะจะได้ขับมาพ้นสะท้อนทั้งสองข้อครั้งเดิมเนาะนี่กับพวกเขากลับกวนยาวชนอนาคตของชาติหักบ่ต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติดเนาะ พวกน้อไปต่อในข้อต่อไปอ่าข้อที่73็ดสิบสามน้องน,นะมีคำถามที่ว่าเมื่อก่อนเนื้อที่ป่าไม้ของประเทศลาวมีประมาณจักเฮกตาร์อ่าเนอะอยุนี่ในวิชาภาษาลาวมันก็มีเนาะเนะนะ้องนะก็เป็นวิชาเป็นวิชาโลกตัวเลยก็อเอาคมว่าในภาษาลาวก็มีอ่านะ หรือในโลกถั่วก็มีบออาจารย์กับนักเรียนเขาไปอ่านคืนเนาะขอกอประมาณ10.2ล้านเฮกตาร์ขอขอประมาณ11.2ล้านเฮกตาร์ขอคอประมาณ12.2ล้านเฮกตาร์ พยายามจืแล้วก็เดาคำตอบไปพร้อ,นะพอ,พอมๆกันพวกน,นอ้องอ่าเ้าม,มาเฉลยน,น้ำการเมืองไม่ขอเลยเนาะข้อขอของน้องประมาณ11.2ล้านเฮกตาร์เนาะแต่ปัจจุบันนี้บ้าวา ทอดใยเนาะเป็นเชติเก่าตัวนี้เมื่อก่อนเนาะพวกเขาไปต่อในข้อที่เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่จะว่าถึดก,การปลุกฝังของนราเนาะ,นะบทนี้กับพวกเขาจะได้เห็นไต้เหียนมาแล้วซึ่งเป็นบทเหียนที่น่าค้นหาหนาหูเนาะ,นะคำถามวิวยาการปลูกฝังยูลาวมีจักคะแนนการต้นต่อ คือคะแนนการใดการปลูกฝังอยู่เราไม่จัดคะแนนการต้นต่อนะพี่น้องแล้วก็คือคะแนนการใดข้อ,ขอกอหนึ่งคะแนนคือปลูกพืชทัญญาหารมีคะแนนเดียวสองสองคะแนนคือปลูกพืชธัญญาหารและพืชอุตสาหกรรมมีสองคะแนนขอ้อข้อมีสามคะแนนคือ ปลูกพืชธัญญาหารพืชอุตสาหกรรมและพืชให้มากอเนา,าะพวกเราลองเก็นข้อใดแท้ อ่า,อามาเฉลยน้ำกันเนาะแมงค์คอข้อสามคะแนกนการปกครองนนเนาะมีสามคะแนนต้นต่ออ่ามีอ่า,อาปลูกพืชธัญญาหารเพื่อปลูกอุตสาหกรรมและเพื่อที่ให้มากเนาะอันนี้ตัวใดเจ้าผู้พืชธัญญาหารแบบใดครับพร้เข้าไปอ่านคืนอยู่ในมิซาโลอมตัวเนาะอ่า,อาพี่ว่าน้ำกันแบบพังเพลงปไปนำมาเลยเนาะให้มีบรรยากาศแน่ ฮะเป็นบอกข้าใจกับพระนับกันเองเนาะอ่าต่อไปุข้อที่ 75. เจ็ดสิบห้าอ่านี่ย้อนไปปีสองพันห้าเนาะอ่าในปี2005พลเมืองลาวมีประชากรทั้งหมดจักคนอันนี้ดัดตามบทเรียนเนาะอยูปป่ปอสีก็มีอ่าอยูปป่ปอห้าก็มี หาพวกน้องไปเบิ้งขึ้นไหมเนาะถ้าผู้ใดชื่อแล้วก็จําเป็นเนาะหรือผู้ใดครัเบิ้งคลิปนี้ก็เข้าไปชื่อไปเลยเนาะข้อ,ขอก่อประชากรทั้งหมดมี 5, 06, ห้าล้านหกแสนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคนผู้ใดยังอ่านเลขบูไใดก็กดกต้องฝึกอ,อ่านเนาะประชากรทั้งหมดข้อขอ่อห้าล้านห้าแสนเก้าพัน À, kho, ất, 5, 000, 6, 000. 9ก้าน้อยกาคนข้อคอมีท้งมัดห้าล้านหกแสนเก้าพันเกอยาสิคน่ามันคอได้แ้เนาอที่ติดต่อพวกเราลองเดาํำกัน มาเฉลยน้ำกันนะครัเนาเนะมนขอ,อขอกอ,อมีหนะนะนะ้าล้านหแสนเก่าพันเก่าร้อยเก้าสิบเจคนเนาะอปท่อนครที่เจ็ดสิบหกเนาะบ้เรื่องผิวหนังผิวหนังของคนเฮ้าประกอบมีจักสันคือสันใดเนาคือสันใดแดดอ่อกอสองสันอ่าสันนอกแล้วก็สันใน อ่าข้อคอสามสันสันนออ่าสันหน่อหนังสั้นน้ำมันและหนังสั้นแท้อ่มีแบบนี้เนาะข้อข้อคมีสั้นเดียวออแปลว่าหนึ่งสั้นหนังสั้นแท้มีแต่หนังสั้นเดียวสั้นแท้พวกน้องลองพิจารณาเบื่องเนาะคำถามนี้ เฉลยน้ำกันเลยแมน,ออน้อขคอไข่ของน้องมีสามสันเนาะหนังของพวกเขามีสามสันแมนอยู่บางๆตัวชีพบางๆนะแต่มันก็ประกอบด้วยสามสันเนาะพวกเขาไปต่อในข้อที่เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดว่าหนึ่งพญาตของน้องพญาตใดแด้ที่มักเกิดขึ้นกับพืชอ่าพืชหนวด พักที่เขาปลูกและเพื่ต่างๆนะเนาะข้อกอพญัดใบด่างพญัดใบเหี่ยวพญัดเน่าและพญัดเละข้อข้อพญัดใบกูดพญัดใบแห้มและพญัดเละข้อข้อพญัดใบกูดขีดต่อใบด่างใบกูดและใบด่างเนาะพญัดใบแห้ม พญานใบเหี่ยวและพญานเน o w เละพญานเล่ n o าเนาเะหี่ยวและเน o w เละพญานเล่พวกน้องลองอ่านไปนํากันเนาะแล้วให้ทวนคืนบทเรียนเก่าที่เรามรื่นี้ตัวใดได้ มาเฉลยน้ำตาลน้องนาะแม่นข้อใดแท้ต้ข้อคอมีพยัญชนะใบกู้และใบด่างพยัญชนะใบแห้มพยัญชนะใบเหี่ยวและพยัญชนะเอานอกจากกับพยัญชนะเละใบเละเป็นเละเปื่อยน่ะเนาะต่อไปแม่นข้อเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดคำถามเมยวา บรรดาประเทศอาเซียนลุมนี้ประเทศใดมีประชากรหลายกว่าหมู่หมายความวาอยู่ใน3ข้อนี้เนาะอาอยู่ใน3 3ข้อที่เลือกมานี้บุ๊มเอนบุ๊มวมกับประเทศอื่นในสิประเทศเนาะบรรดาประเทศอาเซียน,นมีสิประเทศแต่เราเพิ่งเอามาเพิ่งสิบเอามาเป็นตัวอย่างอยู่สข้อเนาะข้อที่1อินโดนีเซียข้อคอ,อมาเลเซีย พคกัมพูชาในะสามประเทศนี้แมนประเทศได้มีประชากรหลายกว่ามงนนะ อ่ามาสเตเลยนำกันเลยพวกน้องคิดนำกันคิดนำกันแม่นเดานำกันเนาะเป็นเกาะใดแท้นะแม่นขคาอินโดนีเซียพอกเอ,อินโดนีเซียมีประชากรหลายขมุมงูเอาลองเข้าไปเบิ่งในพิชาลงตัวคืนเนาะอ๋อลาดมีเท่าใดแท้จำนวนคนนะเนาะก็เข้าไปต่อในข้อที่ Uh, 79 79คำถามมีอยู่ว่าคือเก่าเนาะบรรดาประเทศอาเซียนลุมนี้ประเทศใดมีประชากรน้อย uh, น้อยสุดความหมายน้อยสุดเ uh, มื่อกี้นี่หลายบัดน,นี้น้อยเนาะ uh, เพื่อให้ทุกนลองจือ,อหลายกับน้อยเอามาเปรียบเทียบกัน uh, ข้อก่อเป็นลาวประเทศลาวเฮา อขอขเวียดนามคขสิงคโปร์อ่าเฉลยน้ำกันเนาะงันะ้นเนาะอ่า ต่อไปแมนค้อขอประเทศสิงคโปร์มันมีประชากรน้อยกว่ามูในบรรดาประเทศอาเซียนของพวกเราเนาะอ่าต่อไปข้อที่แปดสิบข้อสุดท้ายสําหรับอ่าในคลิปนี้อ่าเกี่ยวกับประเทศลาวของพวกเราเนาะเราพูดถึงการการนําขั้นสูงของประเทศลาวเนาะคําถามวิว่าข้อใดลุ่มนี้แมนประธานประเทศสาาธรณรัฐ ภาษาติวตาลภาษาชาลาวคนปัจจุบันพวกนะ้องคนปัจจุบันนี่ได้เนาะปี2007เนาะข้อกนะอ,อ,อท่านจุมลีชัยสอนข้อขอ,ขอท่านทองลุนศรีสุริตข้อขอ,ขอท่านบุญยังวรจิตในสามทานนี่เนาะเป็นท่านได้แทะ,ะที่เป็นประธานประเทศคนปัจจุบันของเรา น้เฉลยน้ากันเลยพี่น้องะคอนี้ไผอาจจะคิดวอลหลายคนจะจือเนอะอาะถือบททุกคนหมดละเนะาะอ่าเฉลยน้ากันแล้แมงข์อขอไขอ่อ่าก็เป็นบเทเรียนที่น่าสนใจเนาะนนบ,บางที่อ่าน้องๆของพวกเขาอาจจะบู่้หเนาะอาจจะบ่ได้เบิ่งข่าวอาจจะนั้นาะเป็นอาจารย์เลยเอา,า,า,อา,านํามาอ่าข้อสอบกับบางปีเพิ่นก็เอาออกคือกันได้เนาะตัวนี้คอบแบบนี้เพื่อให้คนลาวเฮาเนี่ เหยาประชชนอนาคตของชาติเนาชาติพวกเราต้องรี้ในหูว่าการนำขั้นสูงของขอขงคนล่าเขานี่เป็นไผยแน่ไม่ไผยแน่แนเนะาะโอเคอ่าจบไปแล้วสำหรับคลิปที่อ่าที่เท่าไรเนาะอาจารย์ังบ่เจอเนาะอ่าคลิปนี้ก็จบไปอ่าเป็นจังไดในการเฮียนของพวกเฮามือนี้เนาะ มีบรรยากาศผางเพียงค่อยๆไปนำงานพวกน้องเหงาหลังจากที่ได้เรียนจบแล้วเนาะอาจารย์หวังว่าพวกน้องหอนจะได้จื่อเนาะแล้วก็ไปเล่าขึ้นม่พวกน้องเนาะสามารถรวบรวมชุดใส่เพิ่มเขียนของพวกเหาก็ได้บ่มีปัญหาเนาะอย่าลืมมาชวนแนะนำโมโคแทนผู้ใดยังบทอ่านใดเข้ามา มาติดตามอาจารย์เนาะเพื่อจะให้ได้หับข้อมูลอันใหม่ๆอันเนาะที่ว่าอันฮอนสดๆแต่ละแต่ละมือแต่ละม,มืออาจารย์จะมีคลิปในท,ทีเนาะจะมาฝากมาเอานีิก็ขอขอบใจเนาะขอให้ทุกคนเฮียนโดยความบน่นเชิญเนาะนักมีบรรยากาศไปนำกันขอให้เสียงได้ขอขอบใจ